สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ OverclockZoneTV ครับ ในช่วงของ New Update ครับ ก็พบกันทุกวันอาทิตย์
ใช่ครับ
กับผมแล้วก็นายไอซ์เด็กส่งดอกไม้ครับ
ครับ
ก็สืบเนื่องมาจากอาทิตย์ก่อนนู้น อย่างที่เราได้เกริ่นมาแซวเข้าไปเขาไปส่งดอกไม้เชียงใหม่ถึงแล้วนะ
ถึงครับ
ตอนนี้ก็มีของกลับมาแล้วอ่าดอกไม้เป็นผล
<laughs> ผลอะไร
ผล
กำไร
ลำไยครับ นี่เป็นลำไยสดมาจากทางเหนือเลยต้องขอบคุณมากนะครับ นี่ลำไย
ปีนเก็บเองด้วยนะ
ปีนเก็บเองด้วยเป็นไงไม่ธรรมดา
อืมไม่ร่วงลงมาก็ดีแค่ไหนแล้ว
นี่คุณนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว นี่นะ ก็ได้กินกันแล้ว
แต่คุณได้ คุณได้กินยัง
ผมยังกินไม่ได้อะดิ
อ่า
ผมถือศีลอยู่ก็เลยต้อง
อืม
รอรอค่ำหน่อยรอค่ำหน่อย
โอเค
ครับ
แต่คนอื่นได้กินหมดแล้วล่ะ
คงไม่เหลือถึงผมแล้วล่ะ อ่ะ
มา
มาข่าวแรกกันเลยดีกว่า
สบายสบาย
สบายสบาย
เป็นข่าว เป็นเรื่องของเรื่องหมาหมาแล้วกัน
โอ้โหเรื่องหมาที่ประเทศอังกฤษ
อ่ะที่ประเทศอังกฤษ
อ่าหมาประเทศนอกอ่ะดูดีหน่อย
หมา หมาเมืองนอกนั่นแหละ
อ่า
นะ เป็นเรื่องของหมาสุนัข
ครับ หาสุนัข
สุนัขตำรวจ
อ๋อสุนัขตำรวจครับ
สุนัขตำรวจ ไอหมาตำรวจนี่แหละ
อ่า
นะครับ ไอที่ทำการฝึกฝนมาแบบหาสิ่งเสพติด จับผู้ร้ายตะปบนู่นทำ
อ๋อ
จับอ่ะนั่นแหละ
หมานี่เก่งนะเก่งเก่ง
เก่งเก่ง
ยศยศอะไรไม่รู้
น่าจะเป็นระดับนายพันแล้วแหละ
อืมพันแข้งพันขาเจ้าของอะเนี่ยงงวะเนี่ย
ไอ้วุ่นวายเหลือเกิน ตำรวจก็จะจับไอ้นี่ก็พันแข้งพันขาอยู่นั่น
อ่ะไอหมาที่ว่ามันมันยังไงครับ
อ่ะ คือหมาเนี่ย
ครับ
เขาทำการใส่กล้อง เขาเรียกว่า Fido Cam
คือเอากล้องมาติดที่หมา
ใช่ เป็นกล้องความละเอียดสูงแล้วก็เป็นกล้องไร้สาย
ครับ อ่า
เวลาหมามันเดินเข้าไปตามที่ต่างๆว่าเดินไปไหนตอนไหนเนี่ย มันจะทำการ capture เป็นวิดีโอ แล้วก็ส่งภาพไร้สายเนี่ย
อืม
ไปถึง
คืออ๋อก็คือเหมือนกับสมมุติว่าสมมุติว่าเราเป็นตำรวจแล้วก็เรามีหมาตำรวจ
อ่า สมมติผมเป็นตำรวจแล้วกัน
อ่าแล้วก็มีหมาตัวหนึ่ง
โอเค ผมนึกว่าคุณจะรับแทนนะเนี่ย ดีนะผมชี้ว่าผมเป็นตำรวจ
ก็คือติดกล้องไว้ที่ที่หัวตรง
ชี้หัวหมาเลย
อ่าแล้วก็หมาก็วิ่งเข้าไป
ใช่ก็วิ่ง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 ไป
วิ่งเข้าไปอ๋อ
เวลามันมองอะไรก็จะเห็นแล้วก็จับภาพไว้แล้วก็ส่งภาพไปถึงตำรวจ
แล้วก็ อ๋อตำรวจก็จะถือถือไอ้นี่อยู่ตัวตัวเหมือนตัว control ก็จะเห็นภาพอืม
ใช่ลงโทนแล้วก็ดูดูว่าใครเผื่อเจอหน้าคนร้าย
ครับ
ก็จะทำการ capture ไว้
โอ้โหเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลนะ
อ่าแล้วคุณรู้ไหมราคากล้องอ่ะ ไม่ถูกเลยนะ
ไม่ถูกอะครับมันประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็แค่พันเอ่อหมื่นยูโรเอง
หมื่นยูโรก็ตกประมาณหมื่น
เท้าด้วยไหมนิ้วเท้าด้วย
ห้าแสนอะเป็นไงได้ผลไหม
ใช่ นั่นแหละครับราคามันครึ่งล้านเลยนะ
ห้าแสนแล้วไปติด
ไอ้กล้องติดบนหัวหมาเนี่ยคือ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ่า
ยิงหมาเล่นเอากล้อง
เอ๊ยิงหมาตำรวจนะ ก็เป็นหมาที่ประเทศอังกฤษ
ใช่ครับ
ก็รอดูว่าบ้านเราเขาจะซื้อมาเป้าตัวละห้าแสน
กล้องหรือหมา
กล้องอ่ะ
แค่ค่าหมาก็แพงแล้วกว่าจะฝึกกว่าอะไรก็แพงแล้ว
ผมกลัวจะเหมือนไอ้ไอ้เครื่องตรวจจับระเบิดอะดิ
เอ็ด
แอแอเนี่ย
เอ็ดเอ็ดเอ็ดเฮ้ยอย่าไปพูดถึง
อืม อ๋อเออช่างมันนะครับก็ก็ถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ ที่
น่าสนใจอ่ะ
น่าสนใจ
นะคือใช้ให้มันถูกทาง
ครับก็
กับสัตว์
ใช้กล้องติดบนหัวหมา
ครับ
ตรวจจับคนร้าย
ใช่ครับ
อืม ก็จาก
เรียกหมาหมา
<laughs> มาที่ข่าวต่อไปกันบ้าง
โอเค
เป็นข่าวจากทาง Samsung ครับตอนนี้ Samsung เตรียม จัดงานเปิดตัว Galaxy รุ่นใหม่
รุ่นใหม่อีกแล้วเหรอ
เดือนสิงหาคมนี้
อือหือ
อืมมันจะคือโทรศัพท์อะไร
อืม
หรือคือ Galaxy อะไร
อืม
อ่าก็เมื่อ สามเดือนที่แล้ว
ครับ
Samsung ได้เปิดแถลงข่าวโทรศัพท์มือถือที่ที่ตอนที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมาก
ฮิตที่สุดเกือบที่สุดเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ Samsung Galaxy เอส สาม
เอส สาม นั่นเอง
ได้ข่าวว่ายอดขายทะลุสิบล้านเครื่องแล้วตอนนี้
อืม
ก็มีกระแสกันมาต่อเนื่อง
ครับ
หลังจากนั้นนะครับก็จะมีข่าวจากทาง Samsung ออกมามีหมายเชิญสื่อต่างๆอ่า
เขาเชิญเราไหม
เชิญเราไหมคิดว่าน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 ่าจะเชิญนะครับนี่
น่าจะเชิญนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ไปร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัว
อ่า
Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง
อ่าหรือว่าที่คน
Note สิบจุดหนึ่ง
อ่าที่คนเขา คิดกันว่าเฮ้ยจะเป็น Note ทูหรือเปล่า
อ่า
อ่าไอ้ Note สิบจุดหนึ่งเนี่ย
อันนี้มีสิบจุดหนึ่ง มาสำหรับคนที่ต้องการวาดหรือ
อ่า
นะผมเคยไปเจอคนที่สยามพารากอน
เริ่ม ครับ
เขานั่งวาดเหมือนกับวาดภาพภาพล้อเลียนอะภาพสเก็ตเหมือนมากนะเก่งมากเลยวาดวาดกับไอ้โน้ตนี่แหละ
สเก็ต อืมอืม S Pen นะ
Galaxy Note นี่เลย
อืม
ตอนนี้มันมี Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง
ครับ
ที่กำลังจะออกแถลงข่าวในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับแล้วก็ หลังจากนั้น คาดว่า อันนี้เป็นข่าวลือ
อ่าอ่า
Samsung Galaxy Note สอง
อืม
อ่ากำลังจะออกมาเหมือนกันก็ต้องรอลุ้นกันว่าวันเดือนสิงหาคมนี้เขาจะเปิดตัวด้วยหรือเปล่า
ครับ
อ่าก็สาวก Samsung
รอ
ก็ต้องรอดูนะครับ
รอดูครับ
ใช่ก็ตอนนี้เขามีข่าวมาแล้วว่าเขาจะเปิดตัวพวก Galaxy นะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่าฮะ
Note สิบจุดหนึ่ง หรือ Note สอง นะครับก็ต้องรอดู
คือ ปีปีหนึ่งเนี่ย Samsung จัดออกมาแต่ละรุ่นเนี่ยติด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 กันเลยนะสองเดือนออกสามเดือนออกโอ้โห
ใช่ ไม่ธรรมดา ใช่มาตลอดเลยมาเรื่อยๆอ่าเนี่ยเขาออกข่าวเดียวตุ้ม
ไม่รู้จะเปลี่ยนกันยังไงแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย อืม
จะแถลงข่าวแล้วแต่อีกข่าวหนึ่งฟังผลไม้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ผลไม้ห้านี่โอ้ย
อืม
ทั้งปีอ่ะ
องุ่น อีกแล้วอ่ะ
นะ
รอนานนะผมผมรอนานมากนะ
ผมว่าเขาเขาเขาปล่อยมาเรื่อยๆแหละปล่อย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  พอเขาจะออกบทเขาก็ออกไปเลย
อืมนึกอยากออกก็ออกไปเลย
แล้วก็ออกมาตุ้ม
อืม
อ้าวซะงั้นอ่ะมาเฉย
ช็อก เก็บเงินกันไม่ทันอีก
อ่าครับก็ฝากถึงสาวก Samsung
ครับ
ตอนนี้กำลังจะเปิดตัว Galaxy ตัวใหม่
สิงหานี่ก็
เดือนหน้า
เดือนหน้าแล้วอ่ะ
ใช่วันแม่
เก็บตังค์นะครับงดเหล้าเข้าพรรษาด้วย
ครับ อ่า โอเค ก็ใครรออยู่
อ่า
ก็น่าจะได้เจอโดนแน่เร็วๆนี้
โดนโดน
ครับข่าวต่อไปครับ
ครับเป็นเรื่องของของแรง
ของแรงใช่ไหมฮะ
อ่าเมื่อกี้พูดถึง Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คล้ายๆกันแต่เป็นทาง Qualcomm
อ๋อ
เขาจะออกแท็บเล็ต
ครับ
ตัวแรงพูดถึงความแรงของราคาก่อนแล้วกัน
อ่า
แท็บเล็ตตัวนี้มีราคาถึง สี่หมื่น บาท
โอ้
แท็บเล็ตอะไรอ่ะ
ราคานี่ราคานี่สี่หมื่นเลย
แท็บเล็ตอะไร สี่หมื่น มันไม่ใช่แท็บเล็ตแล้วอ่ะมันเป็น
ผมว่ามันมันมันต้องไม่ธรรมดาแน่
โหถ้าไปซื้อเดสก์ท็อป พี ซี นี่มัน มันเริ่มเทิ่มเลยนะ
โอ้ยลื่นหัวแตกไหลโอ้ยแรงอ่ะ
อืม นั่นแหละครับ
อ่ามันมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
จุดเด่นของมันเลยนะครับ
ครับ
ใช้ ไอหน่วยประมวลไอชิปประมวลผลเนี่ย
ครับ
Snapdragon เอสสี่
อ่า
Pro
ครับ
นะครับและสเปคของมันคร่าวๆนะครับ คือหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว
อ่า
นะครับความละเอียดก็คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซล
ครับ
นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สี่จุดศูนย์ มาเลย
อ๋ออันนี้เป็นเป็นรู้สึกว่าจะเป็นตัวทดลองมาก่อน
อ่ะตัวทดลองมาก่อน
ให้ให้ตัวแท็บเล็ตมันรันได้ก่อน
อ่ะให้ให้ตัวแท็บเล็ตมันทำงานได้
อ่าครับ
นะครับมีกล้อง สิบสาม ล้าน
สิบสามล้าน
พร้อมแฟลช
โอ้โห
นะครับแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยเจ็ดตัว
จะเยอะไปไหนครับเปิดห้อง
เอามาทำไมมุมนู้นมุมนี้คือคุณจะพูดจากทางไหนคุณได้ยินอ่ะเรา
เขาเขาเขาทำมาเปิดห้องอัดเปล่า
เราไม่แน่ แล้วก็มีลำโพงสเตอริโอด้วย
ครับ
เซ็นเซอร์ครบมี fingerprint ด้วย
โอ้ยสแกนลายนิ้วมือ
ใช่
อืมครบ
มีพอร์ตเอช ดี เอ็ม ไอ มีไมโคร ยู เอส บี สุดยอด
อืม
มันไม่ใช่แท็บเล็ตแล้วอ่ะ
มันไปไกลแล้วนะ
มันมันเกินกว่าแท็บเล็ตแล้วอ่ะ
ใช่โอ้ยราคา
นะด้วยด้วย option ด้วยราคานี่มันแบบโอ้โห
นะ
คือถ้าเกิดคุณถือ Qualcomm ตัวเนี้ยสนั่นอะสี่หมื่นแล้วแท็บเล็ตโอ้ทำได้ทุกอย่าง
บักเอฟเลยอะ
เกิน นะครับก็จะเปิดตัว เมื่อในช่วงปี สองพันสิบสาม ต้นปี
อ๋อต้นปีสองพันสิบสาม
รอดูว่าจะมีกันจริงๆหรือเปล่าเตรียมเงินไว้ครับ
อ่ะใคร
สี่หมื่น บาท
ใครที่ชอบของแรงนะครับ
สนั่นแน่นอน
จัดไปเลยครับ
สี่หมื่น
โอ้โห
ไส้แตก
จากของแรง เรามาถึง ระบบ Wi-Fi กันบ้างวิฟิวิฟิ
อ่ะ
นะครับ Broad Broadcom เปิดชิปตัวใหม่จัดการ
อืม
Wi-Fi ก็คือจัดการดีขึ้นกว่าเดิม อ่า
อ่ะขอแทรกนิดหนึ่งคือ Broadcom เนี่ย
ครับ
หลายๆคนอาจจะรู้จักกันบ้างแต่บางคนที่ไม่รู้จักเนี่ยคือ
อ่า
Broadcom เนี่ยทำชิป controller ในเรื่องของสัญญาณ
อ่า ต่างๆ
อินเทอร์เน็ตต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
LAN control LAN control Wi-Fi อะไรพวกเนี้ย
อ่าใช่ อ่า
ก็ซ่อนอยู่ในเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กเนี่ย
อ่า
นั่นแหละครับเขาจะทำการคิดชิปประมวลผลตัวนี้ออกมา
อ่าตอนนี้เขาคิดชิปออกมาใหม่ละ
ชิปตัวใหม่แล้วถ้าเกิดแล้วชิปตัวเก่าก็
ชิปออกมาใหม่อ่า ก็หายไป
<laughs> โอเค
<laughs> ก็หลังจากที่เปิดตัวให้ให้อ่าเราสื่อแล้วก็ให้คนได้ได้ได้ชมกันบ้างแล้วในงาน ซี อี เอส ที่ผ่านมาที่ที่อเมริกา
ซี เอสครับ อืม
นะครับก็เขาได้ประกาศแล้วตอนนี้ชิป Wi-Fi สำหรับโทรศัพท์รุ่นล่าสุดกำลังจะกลายเป็นมาตรฐานในการทำให้สัญญาณเร็วขึ้น
อืมอืม
อีกสามเท่า
บ้า
โดยชิปตัวนี้นะครับจะอยู่ในรหัส บี ซี เอ็ม สี่สามสามห้า
ครับ
จะใช้มาตรฐาน Wi-Fi ใหม่อย่าง แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี
อ
อ่าเมื่อก่อนมันืเป็นอะไรนะ
ม N
N B
อ่าใช่
อ่าตอนนี้เป็น เอซี
เอซี
นะครับก็รองรับบลูทูธ สี่จุดศูนย์
ครับ
สัญญาณ เอฟ เอ็ม แล้วก็ผู้ผลิตคาดว่าน่าจะเพิ่มประสิทธิภาพเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า
สามเท่า
แรงกว่าเดิม สาม เท่าแน่นอนเมื่อเทียบกับ Wi-Fi ตัวปัจจุบัน
อืม
ก็ก็ประสิทธิภาพนี่ไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับแล้วก็เขาคาดว่าจะมีประสิทธิภาพต่อหน่วยการใช้พลังงาน
ลดน้อยลง
อ่ากว่าเดิม หก เท่า
อืมอืม
เมื่อเทียบกับกับตัวเก่านะครับ
ครับ
แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง หนึ่งเอ็น
N
ก็ทำให้ประหยัดแบตเตอรี่กว่าเดิม
อืม
แล้วก็คิดว่าชิปตัวนี้จะแพร่หลายในสมาร์ทโฟนในปี สองพันสิบสาม แน่นอน
อืม คือผมมองงี้นะ
ครับ
เวลาเราใช้โทรศัพท์เนี่ยสมาร์ทโฟนเนี่ยเวลาเราเปิดรับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย
อ่า
แบตจะค่อนข้างหมดเร็วกว่าปกติใช่ไหม
ใช่ไปเร็วมากไปเร็วมาก
แต่ถ้าเราทำถ้าเขาทำไม่ใช่เรา <laughs> ถ้าเขาทำให้ชิปรับ controller รับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยกินไฟน้อยลงเนี่ย
อ่า ใช่
มันก็จะทำให้ mobile หรือว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ย
เทป
ประหยัดแบตมากขึ้น
ใช่
อืมมันเป็นข้อดีไง
ใช่ดีมากเลยตอนนี้เพราะว่า
นั่นแหละครับ
ยุคนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่มีสมาร์ทโฟนต้องพก power bank
อืม เนาะ
พกแบตสำรอง
ใช่หรือมันก็โหมันยุ่งยากอ่ะ
เออมันแต่นี่คือ save ไปแล้ว
อ่าก็ช่วยได้
ปีสองพันสิบสามนี่เขาคาดว่าน่าจะอยู่ในสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่น
ครับ
ไม่แน่อาจจะอยู่ในผลไม้ห้าก็ได้นะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นจะสาธุ
<laughs> นะ
ให้มันประหยัดแบตหน่อยเถอะ
ใช่ก็เป็นชิปตัวใหม่
ครับ
ครับผมก็ติดตามกันต่อไป
ชิปตัวใหม่มาชิปเก่าก็
หายไป
โอเค
ถ้าไม่มีคำว่าไปนี่ยุ่งเลยนะ
ต่อมาเลยแล้วกัน
ครับ
เป็นเรื่องของเมนบอร์ด
เมนบอร์ดใช่ไหมฮะ
จากทาง ASRock ครับ
ครับผม
อย่างที่หลายๆคน เอ้ยเราเคยพูดถึงเรื่องงานอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
มีบอร์ด Extreme ไนน์ ที่เขาทำลายสถิติ
อ่า
สาม บี มากันไป
ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ย ASRock ออกตัวใหม่มาแล้วครับ
มามาใหม่ก็
เป็นอ่าใช่ เป็นรุ่น X79
ครับ
Extreme สิบเอ็ด
ครับ
หรือว่า Extreme 11 นั่นเอง
อ่า
นะ เป็นเมนบอร์ดที่ใส่ออปชันใส่ ทุกๆอย่างเนี่ยลงมาค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็เน้นแต่ของที่ดีๆหรูๆนะเอาคร่าวๆแล้วกัน
อืม อ่าอ่าครับ
รองรับ multi จี พี ยู สี่ way
ครับ
เอ็กซ์ สิบหกทุกเลนนะครับ
ครับ โอ้โห
SATA สาม แปด พอร์ต แล้วก็มีพอร์ต S A T มาให้ด้วย และที่เด็ดก็คือถ้าเกิดเราทำการต่อ RAID ศูนย์กับเมนบอร์ดตัวเนี้ยจะมีการส่งถ่ายข้อมูลที่ความเร็ว สามจุดแปด กิกะไบต์ per sec Sound on board ที่ให้มาก็คือ
Creative
Creative Sound
อ่าก็เขา
Core สาม ดี เจ็ดจุดหนึ่ง
อืม
ถือว่าครบถ้วนนะแล้วก็ของที่ให้มาก็แน่นๆเลยอ่ะ
เบนเอ ASRock ตอนนี้มาแรง
อู้แรงแรงแรง
มาแรงมากครับก็ถือว่า
พักหลังมานี่โอ้โหไปที่ไหนก็ได้ยินแต่ชื่อ
มาแรง
ASRock
ใช่ก็ตอนนี้เริ่มไม่ใช่เริ่มแล้วล่ะเป็นอันดับต้นๆของวงการแล้ว
นะครับ จากที่เมื่อก่อนเลยนะย้อนไป ASRock นี่
ครับ
คนใช้บ้างอยู่ในพื้นฐาน
อ่า
Computer ทั่วไปแต่ตอนเนี้ย
ครับ
ค่อยๆบินขึ้นมาแล้ว
คือเขาติดลมบนแล้วตอนเนี้ย
ใช่แล้วล่อนอยู่เลย
ใช่
ตั้งใจอ่ะเขาตั้งใจทำนะ
ใช่ใช่ก็ก็ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ที่ตอนนี้กำลังมาแรงมาก
อืม น่าจับตามองด้วย ASRock
ใช่ครับน่าจับตามองนะฮะอ่า อ่ะจาก ASRock
ครับ
มาที่ข่าวของยักษ์ใหญ่ในวงการไอทีบ้าง
Honda
ยักษ์ใหญ่ละ ยามาฮ่าบ้างเหอะ
อ๋อ
ยักษ์ใหญ่ก็คือ Intel
ครับ
ตอนนี้เตรียมออกจำหน่าย ซี พี ยู Core i7 สามเก้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ เป็นไง ตัวแรงเลย
X เลยนะ
สามเก้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะวางขายประมาณปลายปีนี้
อืม
ช่วงปลายปีนะครับ ก็ ใครที่ ชื่นชอบความแรงของ ซี พี ยู จากทางฝั่ง Intel เนี่ย
ครับ
ตอนนี้แหละ i7 สามเก้าเจ็ดศูนย์ X Extreme Edition คิดว่าช่วงประมาณเดือนตุลาถึงธันวาของปีนี้
Quarter สุดท้าย
น่าจะ น่าจะได้ น่าจะได้เสียตังค์กันแหละ โดนอะ
อุ้ยแล้วผมรู้ว่าไอ้พวก Core Extreme Edition เนี่ย
ครับ
ราคามันไม่เบานะ
ราคามันโหดด้วยไง
เอาเรื่องเลยนะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าจะมีความเร็วอยู่ที่ สามจุดห้า สามจุดห้า จิกะเฮิรตซ์ ด้วย Turbo Boost เอ๊ะมันยังไงวะวันนี้
เอ้ยยังไงเนี่ยวันนี้ไม่มีสาวๆมาทำไมคุณนัดลิ้นพันเนี่ย
ไม่มีนะ เออ ด้วย Turbo Boost อ่าไง
อืม โอเคผ่าน
นะครับ จะทำให้มีความเร็วเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ จิกะเฮิรตซ์
ว้า
ไง ลื่นหัวแตกเลยทีเนี้ย เย็บแปดเข็มอีก แต่ด้วยความที่เป็น Extreme Edition นะครับตัวคูณของความเร็ว
ครับ
ซี พี ยู สามารถปรับให้สูงกว่าปกติได้ก็คือ
ปรับขึ้นลงได้เลยคุณจะเล่นบัสคุณก็ปรับตัวคูณลงคุณจะเล่นบัสน้อยคุณก็ยกตัวคูณขึ้น
เต็มที่เลย เอา เอา เอาให้สุดไปเลย
อืมให้มิด
นะครับใช่ ก็สาวกคนที่ชอบ Overclock มิดเลยฮะ
ตังก็มิด
ตังก็มิดกระเป๋าเลย
ถ้าคอ Extreme นี่มิดแน่
ใช่ เจอตัวแรงตัวนี้ไปก็ ก็ใครอยาก อยากจะโดน อยากจะลอง
ๆครับ
ปลายปีนี้เจอกัน
ก็อีกไม่กี่เนี่ยอีกไม่กี่วันแล้วแหละ
นะ ไม่กี่เดือนแล้วล่ะ
อืม
ก็เก็บ เก็บตังค์วันละร้อยสองร้อยก็ได้อยู่
กลับมา
กลับมาอีกข่าวหนึ่ง
อืม เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วกัน
ฮะ
ที่เราจะซีเรียสกัน
ครับซีเรียสใช่ไหมฮะ
ซีเรียสมาก
ครับ
เป็นเรื่องของ
ครับ
MSI ครับ
MSI ครับ
หลายๆคนรู้จัก MSI ในนามของผู้ผลิตเมนบอร์ด
อ่า อ่าแน่นอนการ์ดจอ
ผู้ผลิตการ์ดจอ นะครับ
ครับ
แต่ณบัดนาว
ณบัดนาวครับ
แจมแต่แดมแจมว้าวเลย
อ่า
นะ
พี บีก็มา
MSI เขาทำอะไรครับคุณนัท
เขาทำ SSD ครับ
บะหมี่ฮ่องเต้
ไม่ใช่ครับ Solid State Drive นี่เป็นไง
อืม
ภาษาอังกฤษผมพอๆกับน้องอิงป่ะ พอนะ Solid Solid State Drive นะเป็นไงเป็นไง
อืมผ่าน
ผ่านนะ อ่ะเขาทำรุ่นอะไรมาบ้างครับ
เขาผลิตมาสามรุ่น
ครับ
นะมีรุ่น อาร์ เอ็กซ์ อาร์เอ็กซ์เนี่ยย่อมาจาก
หกสิบ
Reflex
อ๋อ
Reflex
อืมอืมอืม
อาร์ เอ็กซ์ หกสิบ
ครับ
อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
แล้วก็ตัวใหญ่อย่าง อาร์ เอ็กซ์ สองร้อยสี่สิบ
อ่า
ซึ่งสามรุ่นเนี่ย หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยความจุก็ตามรุ่นตามรุ่นตัวเลขเลย
ครับ ตามตัวเลขเลยไงหกสิบก็คือหกสิบกิกอ๋อ
ใช่หกสิบกิกหนึ่งร้อยยี่สิบ กิก
ครับ
สองร้อยสี่สิบ กิก
อืม
ซึ่งสามรุ่นนี้ความสามารถในการอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นตามรุ่นเหมือนกัน ตัวเล็กก็อ่านช้าเขียนช้าหน่อย
อืม ครับ
แต่ดิฟกันไม่มากต่างกันไม่มากก็ค่อยๆขยับไปเป็นขั้นบันไดไป
อ๋อ เป็นขั้นบันไดไป
ใช่ครับ
ครับ
นั่นแหละครับ ก็เขาบอกว่ากว่าจะวางขายเนี่ยก็ต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้ยังยังไม่เปิดวันมา
อ๋อ ก็คือยังยังอยู่ในช่วงของการ
ทดลองอะพูดง่ายๆนะครับ
ทดลอง อืม ก็ยังไม่ยังยังไม่แถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
แต่คิดว่าราคาไม่น่าจะแพงเพราะว่า MSI เขาบอกมาว่าเขาใช้ controller ของ SandForce
อ่า
ซึ่งเมื่อ
อ่า สัปดาห์ก่อนนู้น
อืมเราเคยพูดถึง controller SandForce ไปแล้วว่ามันราคามันถูกลงแล้ว
ใช่ครับ
อ่าราคาอาจจะไม่แรงมากนะครับ
ก็ก็คิดว่าจับต้องได้ง่ายขึ้น
อ่าใช่
สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับ SSD เรียกว่าเรียกว่าเป็นเป็นของใหม่จากทาง
ครับ
MSI ดีกว่า เขาเพิ่งเขาเพิ่งทำเป็นใช่ทำ
ใช่ใช่ MSI เพิ่งจะมาจับ SSD ครั้งแรก
เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
ก็จาก MSI เราพูดถึงเรื่องของเกมกันบ้าง
ครับ อ่ะ
เดือนหน้าจะมีงาน Gamescom
อืม
ที่โคโลน
โคโลน
โคโลนแน่กะแล้ว
อุ๊ย พร้อมกันเลยอ่ะอุ้ยตายแล้วอ่ะ
ที่โคโลนประเทศเยอรมนี
อืม
ตอนนี้นะครับ ทางเรากำลังเตรียมตัวจะไปที่งานนี้อยู่
อืม
ไปไกลอ่ะ
ไปด้วย
ไปไหม
ไป
ไปไปไป ก็รอติดตามกันนะครับสำหรับ
อืมครับ
เกมสาวกเกมนี่ก็เป็นงานใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวงาน Gamescom
เกมคอมเป็นงานใหญ่อยู่ละ
ใช่ครับที่โคโลนประเทศเยอรมนี
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศมาฝาก
ใช่
อ่าต้องมาลุ้นกันว่าผมและคุณไอซ์จะได้ไปหรือเปล่า
นะครับ
จากเกมมาพูดถึงแอป
อืม
iPhone นิดหน่อย
อ่ะ ล่าสุดเลย
อ่า
ใครที่ชอบติดตามข่าวสารหรือว่ารีวิวจากเว็บ Tech Power Up
อ่าตัวนี้นี่ของดีของดี
อ่า เว็บเนี้ยเขาจะทำการอัปเดตข่าวแล้วก็รีวิวต่างๆทั่วโลกเนี่ย
อ่า
เรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาตลอด
อัพ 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 เร็วมาก
อ่า
คือมีข่าวอัปเดตตลอด
ใช่
ตอนนี้เขาทำแอปครับ
มาแล้วทั้ง iPhone ทั้ง Android
ใช่
ครบเลย
ครบเลยไป search ดูเลยครับ
ครับ ก็
search ดูที่ App Store หรือว่า Google Play ได้เลย
Google Play
แล้วก็ search คำว่า Tech Power Up
ครับก็
ก็จะมีแอปเนี้ยเป็นเป็นฟรีแอปขึ้นมาให้โหลด
ฟรีด้วย
ก็จะมีในส่วนของ อ่า News หรือว่าข่าวแล้วก็มีรีวิว
ครับ อ่า
แล้วก็มีในส่วนของฟอรัม
ฟอรัมมีด้วย
เข้าไปเล่นได้เลย
สบายเลยทีนี้ง่ายเลยใครที่ใช้สมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง
ใช่
Apple หรือฝั่ง
อ่า
Android
อ่า
ก็สามารถเข้าไปโหลดแอปกันมาใช้ได้ฟรี
สบายแล้วสบายแล้ว
ก็สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนก็ไปโหลดกันได้
ใช่ครับ
แต่คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้สามสามหนึ่งศูนย์
อืม
ไม่ต้องเสียใจครับจะติดตามข่าวนี่สามารถติดตามจากเว็บได้เลยครับ
ครับ เว็บไหนครับ
G-View
Hardware House เปล่า
ไม่ใช่ครับ เว็บ Overclock Zone ของเรานี่แหละครับนี่
อืมโอเวอร์ซ็อกโคนนี่แหละ ครับ
Overclock Zone มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
ทุกวัน
ทุกวันครับ รวมไปถึงมีพิธีกรหน้าตาดีๆ หรือเปล่า
<laughs>
มาเล่าข่าวให้ฟังทุกสัปดาห์อย่างนี้อ่า
อืม
เป็นไง
อยากให้ติดตามเพราะว่าเรามีจะมีเซอร์ไพรส์ทุกๆสัปดาห์แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ ก็มีเซอร์ไพรส์ใครจะไปรู้
อืม
น้องนียาย่าจะมานั่งตรงนี้ก็ได้
นั่นน่ะสิ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ พออาทิตย์
อืม <laughs> พออาทิตย์ด้วย
ก็ลืมไป มีอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทาง ASUS
ครับ
อ่า คุณทางคุณสิงหเทพสุขสุมิตร
อืม
ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายบริฝ่ายบริการ
ครับ
อ่า ก็ ASUS Service แล้วครับ
อ่า
การ service ของเขาบริการหลังการขายของเขาตอนนี้มีการปรับเปลี่ยน
ครับ
มีการใช้เขาเรียกอะไรวิธีการจัดการแบบใหม่ คนที่มีปัญหาเรื่องเครื่องมีปัญหาเครื่องเสียโน่นนี่
หรือสินค้าจากทาง ASUS เนี่ย
สินค้าจากทาง ASUS เนี่ยต้องการจะเคลมหรืออะไร
ครับ
ตอนนี้สบายมากเลย ที่ศูนย์ศูนย์ service ของเขาจะมีสอง สองที่ในกรุงเทพก็จะมีที่ตึกชำนาญเพ็ญชาติ
ครับครับ
Business Center ที่พระรามเก้า
อ่า พระรามเก้า
หลังหลังเซ็นทรัลพระรามเก้าครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคเข้าซอยข้างๆไป
อ่า ใช่ก็ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้า
อืม
ง่ายเลย
อือฮึ
ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้
อ่า อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่เซียรังสิต
ครับ
ก็ไปใช้บริการได้ ทีนี้การจัดการของเขาเปลี่ยนใหม่ยังไง
คือ
ตอนเนี้ย ค่อนข้างที่จะทำงาน เร็วขึ้น ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนไม่เร็ว แต่เขาจะเร็วกว่าเดิมเหมือนเคสบางอย่างเนี่ย จุกจิกเล็กๆน้อยๆซ่อมได้ก็เขาจะซ่อมเลย
คืออาการไม่หนักอะพูดง่าย
อาการไม่หนักถ้าคุยกันโอเค ถ้าไม่รีบก็ซ่อมนั้นก็เสร็จภายในชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมง
ๆครับ
ก็กลับบ้านได้
เพราะว่าอะไร เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้พนักงานเนี่ยที่เคาน์เตอร์เนี่ยพนักงานต้อนรับคือเป็นคนที่อาจจะไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่าก็เป็นเป็นผู้หญิงโดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแต่เดี๋ยวนี้ ASUS เขาเอาช่างหรือ
รับสินค้าอย่างเดียว อ่าใช่ใช่ผู้หญิงก็สวย
engineer มานั่งตรงเคาน์เตอร์รับของเลย
อืม อืม
เกิดปัญหาอะไรก็คือคุยตรงเลย
คือคุยปุ๊บพี่ครับ
อ่ามันเป็นอย่างนี้
บอร์ดผมเปิดไม่ติดอ่าน้องรอแป๊บหนึ่งนะ
อ่า อ่าเกิดจากอาการนี้
เดี๋ยวพี่ดูให้ถ้าได้ก็คือยกกลับบ้านได้เลย
อ่า
เร็ว
ใช่ ก็คือถ้าตกลงกันว่าอ่ะคิดว่าน่าประมาณชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงซ่อมได้
ครับ
ก็ไปนั่งซ่อมกันเลย
รอได้เลย
แล้วก็คุยกันได้เลยว่า เกิดยังไงพี่จะเจออย่างนี้คุยสามารถคุยกันได้เลย
อืม
เพราะว่าเขาใช้
ครับ
engineer หรือช่างมาเป็นคนรับ รับของเลย รับออเดอร์เลย
อ่า
ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะเป็นผู้หญิงหน้าตาน่ารักน่ารักเออเพราะเขาเชื่อว่าผู้หญิงที่รับคน
คือส่ง จิ๊ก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 จะไปบ่อย
เขาเรียกอะไรนะ ภาพแรกที่เจอคุยอ่ะจะทำให้รู้สึกนุ่มนวลอ่า
ๆอืม first impression จะรู้สึกว่าโอ้ย
แต่ในนี้ ASUS เขาได้วิจัยออกมาแล้วว่า คนที่ใช้ Computer อะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมีความรู้สึกทางนี้
เสื่อม <laughs> เพราะงั้น
ไม่ใช่ ก็คือมาก็คือจะซ่อมเครื่องอ่ะ
ผมจะเอาเครื่องผมกลับบ้านให้เร็วที่สุด
อ่านั่นแหละ
ผมมาวันนี้แล้วบ้านผมอยู่ พระประแดง
อ่า
ผมยกมาพระรามเก้า
บางบางทีนี่มันซ่อมเสร็จ
ผม
เอาเครื่องมาทิ้งไว้ปุ๊บกลับบ้านพรุ่งนี้ช่างโทรตาม
อืม
ก็ต้องมาอีก
ก็ต้องมาอีก
อืม นั่นแหละก็เขาจะซ่อม
นั่น
เร็ว
อืม
ส่วนเคสใหญ่ๆก็ภายในไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถรอได้แล้ว
ครับ
อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็น ASUS Service ที่ที่น่าสนใจ
ปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้น
อ่า ทีนี้ ที่เขาบอกมาคือคือไม่ได้เครื่องเขาพังเยอะนะเขาบอกเงี้ย
อืม
อ่า คนมาใช้น้อย แต่เขาต้องการที่จะ ให้ลูกค้าได้ใจ อ่า
อืม
เป็นไง
ไม่ใช่เครื่องพังเยอะนะครับ
ใครอยากลองก็ก็ก็ลองทำให้เครื่องพังดู
ก็ลองดู
<laughs> นะ
คุ้มไหมเนี่ย
<laughs> ก็ฝากกันหน่อยนะครับไม่เพียงในกรุงเทพต่างจังหวัดก็กำลังจะมีเร็วๆนี้
ครับผม อ่าอ่า ก่อนจากกันไปครับ
ก่อนจากกันไปครับ เรามีกิจกรรมมาฝากอีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้วครับท่าน
อาทิตย์ที่แล้วเราแจกอะไร
เราแจกตั๋วหนังได้ดูหนังฟรีกันไปทั่วหน้าแล้วรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ
เอ๊ะจะมาทำไมเซเว่นอีเลฟเว่น ก็ได้ดูกันไปแล้ว วันนี้มาอีกแล้วครับ กิจกรรมดีๆจากทางโตชิบ้า
เจ้าเดิม
เจ้าเดิมครับ วันนี้ เรามีกิจกรรมมา ก็คือให้แฟนๆชาว Overclock Zone เนี่ย เข้าไปดูเทปของทาง OverclockZoneTV
อืม
ตั้งแต่ อี พี แรกจนถึงเนี่ยวันนี้เลย ปัจจุบันเนี่ย วันที่เราพูดอยู่เนี่ย
อืม
แต่ อี พี แรกจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ มีเทปของ โตชิบ้า
กี่เทป
กี่เทปเอาเทปที่เป็นรีวิวนะฮะ
งานสื่อไม่เอา
อ่างาน press ไม่เอาเอาที่เป็นรีวิวเลย
อ่างานเปิดตัวอะไรไม่เอา รีวิวมี product มาวางเนี่ย
อ่ามันเป็น อี พี เลย
อ่า
กี่เทป เทปอะไรบ้าง
เทปอะไรบ้าง
แต่ละเทป แต่ละเทป
มีแต่ละเทปมีความยาวกี่นาที
อ่า
กี่วินาที
อ่าละเอียดเลย
แล้วขอร้องเลยนะครับ
ครับ
อย่าก๊อปปี้กันมานะครับผมเห็นว่าสอก๊อปปี้เนี่ยผมลบทิ้งเลยนะต่อไปเนี้ย
คือผมไม่เข้าใจคนที่ก๊อปปี้คือถ้าจะก๊อปอันที่ถูกมามันก็
ก็โอเคแล้วก๊อปแบบไม่ดูอิโหน่อีเหน่ไม่ดูตาสีตาสาเนี่ย
คือก๊อปไว้ก่อนแล้ววะอ่ะ
ขอก๊อปเอาไอ้ขบวนถูกไอ้ตอบเหมือนกันนะถูกก๊อป
ไม่ได้ดูเลยว่าข้างบนเขาถูกหรือเปล่า
ก๊อปผิดกันมานั่นแหละ
มันไม่ยากเลยแค่แค่เข้าไปดูว่าอ่ะอ่ะเหมือนกิจกรรมครั้งนี้
อืม
มีเทปอะไรของทางโตชิบ้าสมมติว่าสมมติว่า เทปเท่านี้เอ็กซ์
ครับ
เอ็กซ์ เทป
อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็กเอ็กเทป
อ่ะก็เขียนมา อ่าเราเผื่อผมพูดไปเป็นตัวเลขงี้เขาเอาไปตอบไงอ่า
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
จุดจุดเทปงี้อ่า
อืมอืมอืม
ก็ตอบมาแค่นี้
ใช่เทปอะไรบ้าง
เทปอะไรบ้างก็เรียงมา
เอาสมมติ สมมุติเลย
อ่า
สองร้อยเทป
อ่า
คุณก็ใส่มาเทปโตชิบ้าสองร้อยเทปครับ
อ่า อ่าเทปโตชิบ้าสองร้อยเทป
มีดังนี้คุณก็ว่ามาปั๊บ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 
อ่า เทปที่หนึ่งเทปนี้ กี่นาทีกี่วินาทีเทปที่สองนี้
เวลาอ่าเทปที่สองนี่มึกี่นาทีที
แค่นี้แหละ ใครที่ตอบถูก
นะครับ
คนแรก ย้ำว่าคนแรก
คนเดียวเท่านั้น
คนเดียวเท่านั้น
เฮ้ยมันยากนะคำถามเนี่ยคือต้องตามดูจริงๆอะ
เฮ้ยก็มูลค่ามันก็ไม่ธรรมดาอยู่
อะไรอะผมอยากรู้แล้วเนี่ยถ้ามันยากขนาดเนี้ย
อืม
โชว์หน่อยได้ปะ
<coughs> โอ้ยรุ่นนี้แล้วอ่ะ
หืมมันยาก
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ๋อ
เป็นไงนี่ Toshiba External ของแท้จาก Toshiba Thailand ด้วยประกันสามปี
ครับ เขาจะว่ามีแต่กล่อง
นี่ไงทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ไง
อะไรอ่ะ
หนึ่งเทราไบต์เนี่ย
อืม
เป็นไง เอาดิเก็บยันลูกบวชอะ
เก็บอะไรเหรอ
เก็บข้อมูลเก็บไฟล์อะไรพวกนี้
ของจริงนะครับ
ของจริงครับ
ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับ
ใช่
สติกเกอร์ยังปิดแล้วเราก็จะไม่แกะด้วยครับ
อ่าก็ติดตามกติกา
นะครับของแท้จากโตชิบ้าไทยแลนด์นะครับ
อ่ะ
รับประกันสามปี
ติดตามนะ
ถ้าคุณตอบกันไม่ผิดหรือคุณตอบกันไม่ทันเนี่ยผมสองคนรออยู่นะครับ
ผมหวดแน่สองคนนี้หวดแน่
และที่ที่สำคัญคุณนัท
ก็ติด ครับ
แถมรถกับเรือด้วย
แถมรถกับเรือด้วยใช่ไหมครับ
เอาสักหน่อย
<laughs> รถกับเรือนี่มันคืออะไรครับ
โบ๊ทกับคา
โบ๊ทขาคือบาร์โค้ด
อืม
โอ้โหยังจะเอา
เอาแจก
<laughs> อ่ะ นี่นะฮะเราจะแจกตัวนี้นะครับตามกติกาที่เราบอกเดี๋ยวเราจะโพสต์หน้าแฟนเพจ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ติดตามที่หน้าแฟนเพจละกันว่าวันไหนเราจะเข้าไปถาม
ใช่รอให้เราโพสต์ก่อนนะฮะ
เอาให้โพสต์ก่อนอย่าเพิ่งไปรีบตอบ
เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยผมยังไม่โพสต์เลยมีคนตอบเข้ามาเยอะมาก
ตอบทำไม
ยังเรายังไม่เริ่มเลยนะเราต้อง
คือ เราโพสต์กติกาก่อนแล้วคุณก็ตอบต่อจากเรา
อ่า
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 คอมเมนต์ต่อจากเราไปเลย
ใช่
ไปรอดูว่าเราจะโพสต์วันไหน
ใช่ครับ
ไปนั่งดูได้เลยเนี่ยคุณดูเทปเนี่ยคุณนั่งนับได้เลย
อ่า อ่าเราอาจจะสับขาหลอกก็ได้นะ
อืม
โอเค นะครับก็ติดตามกันได้ โอเควันนี้ก็มีข่าวมาฝากเยอะแยะรวมไปถึงของฝากของแจกด้วยก็เราก็ต้องขอลาไปก่อน
ครับ อืม อีกนิดนึงอย่าลืม
อย่าลืม
ต่อไปนี้อ่ะทุกๆเทป
ว่า ครับ
ติดตามจนจบรายการนะครับ เราจะมีของดีๆแบบนี้
ใช่
มาแจกกัน
จะจะจะอยู่ท้ายรายการครับ
ดูไม่จบก็อด
มีมาเรื่อยๆครับ
ใช่
บอกตรงๆมีมาเรื่อยๆก็วันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนหมดแรงแล้วครับ
โอเคครับ เราสองคนขอลาไปก่อนครับ
ครับ
พบกันใหม่กับพวกเราและทีมงานฮกโซนสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ